วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเข้าพิธีรับมอบต้นกล้า โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ พร้อมทั้งเป็นผู้มอบต้นกล้าพันธุ์ต้นมะเกลือให้กับหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อไปปลูกยังหน่วยงานของตนเองต่อไป ณ ห้องประชุมขุนแผนชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี